ก็เข้ามาที่ Google นะครับ พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า All Online Affiliate นะครับ ก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับ All Online Affiliate เพื่อนๆก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอหน้านี้ครับ คลิกที่ตรงกลางหน้าจอนะครับ คลิกที่นี่เพื่อสมัครสมาชิกครับ ล็อกอินผ่านช่อง YouTube ของเพื่อนๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Gmail ก็ได้นะครับ กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยครับอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ระบุ URL ด้วยนะครับ จะเป็น URL ของ Facebook YouTube ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็น KOL บุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ล็อกอินแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะมีสินค้าให้เราเลือกในการทำนายหน้านะครับ สนใจสินค้าชิ้นไหนก็เลือกมุมขวาได้เลยนะครับ คลิกที่ get link นะครับ ผมจะเลือกชิ้นแรกนะครับ ก็จะได้ Product ID มานะครับ แล้วก็จะไปโปรโมทช่องทางไหน Tagging Name แล้วก็เลือกช่องทางนั้นนะครับ ผมจะไปโปรโมทที่ Facebook ก็เลือก Facebook ครับ แล้วก็ตั้งชื่อแคมเปญนะครับ ผมจะตั้งว่า Oreo นะครับ เพราะสินค้าชิ้นนี้ชื่อ Oreo นะครับ ระบบจะทำการ generate นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถ Copy ลิงก์ด้านล่างนะครับ นี่ครับ เพื่อไปโปรโมทใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ QR code นี่แหละครับ เรานำไปโปรโมทได้เลยนะครับ เมื่อมีการสั่งซื้อเกิดขึ้นที่ลิงก์ของเรา เราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ ไปลองทำกันลองดูนะครับ